อาณาจักรพุกามล่มลงด้วยศึกจากมองโก พม่าก็ตกอยู่ในสภาพปั่นป่วนทางการเมือง ดินแดนทั้งหมดแตกแยกออกเป็นแว่นแคว้น แคว้นเหนืออยู่แถบเมืองพุกามตามเดิม และอยู่ภายใต้การยึดครองของกองทัพมองโกชั่วระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นพวกไทยฉานก็เข้ามามีอำนาจโดยตรงและโดยอ้อม เช่นบางครั้งก็เข้ามาปกครองโดยตรง บางครั้งก็เข้ามามีอิทธิพลในราชสำนัก หรือไม่ก็สมรสกับราชวงศ์เดิมของพม่า ศูนย์กลางของแว่นแคว้นเหนือนั้นได้ย้ายจากพุกามไปยังเมืองอังวะ คือบริเวณฝั่งแม่น้ำอิรวดีเหนือเมืองพุกามขึ้นไป ที่อังวะนี้จะมีเชื้อสายของราชวงศ์พุกามปกครอง แต่ก็มักจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของพวกไทยฉาน ส่วนทางด้านตอนกลางของประเทศมีศูนย์กลางอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่เมืองตองอู ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำสะโตง เมืองตองอูนั้นได้ตั้งขึ้นมาก่อนการเสียกรุงพุกามเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แต่เริ่มมีความสำคัญขึ้น ก็เมื่อพม่าถอยตัวมารวมกันที่นี่ เป็นการหนีทั้งอิทธิพลของมองโกและไทยฉาน และที่นี่ก็กลายเป็นจุดรวมของพม่าในการสถาปนาอาณาจักรใหม่แทนอาณาจักรพุกามที่ล่มไป ทางด้านตะวันตกของภาคกลางนี้ยังมีอีกแว่นแคว้นหนึ่งเป็นอิสระ หลังจากการสูญสิ้นอำนาจของพุกามคือแคว้นยะไข่ แคว้นนี้มักจะเป็นแคว้นที่พยายามต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระไม่ขึ้นกับพม่าตอนกลางและเหนือ ส่วนทางด้านใต้ พวกมอญที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนในสมัยของเมืองสะเทิม ก็ได้รวบรวมตัวกันขึ้นมาใหม่ ภายใต้การนำของมักกะโทหรือเจ้าฟ้าลั่ว โดยเริ่มตั้งเมืองหลวงที่แรกที่มอตมะ จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ภายหลังรัชสมัยของมักกะโทไปอีกสิบปี จึงได้ย้ายเมืองหลวงกลับไปสู่ศูนย์กลางดั้งเดิมของมอญที่เมืองหงสาวดี กล่าวกันว่ามอญเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากในยุคนี้ มักกะโทเองก็ทรงมีเกียรติยศว่าเป็นผู้รวบรวมกฎพระมนู ซึ่งเป็นกฎหมายที่ได้อิทธิพลมาจากอินเดีย และรู้จักกันในชื่อพระธรรมศาสตร์ ที่เป็นคล้ายๆการประมวลกฎหมายทั้งหมดไว้ใช้ในการปกครองบ้านเมือง นอกจากนี้หงสาวดีในสมัยนี้ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่าที่ค่อนข้างสำคัญในการค้ากับต่างประเทศ และมีเรือสินค้าแวะเข้ามายังเมืองมอญตั้งแต่กลางคริสตศตวรรษที่ สิบห้า หรือก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ หงสาวดีเป็นเมืองหลวงของมอญอิสระ จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงถูกพม่ายึดได้ไปอีก นับตั้งแต่เสียกรุงพุกามจนกระทั่งเริ่มตั้งราชวงศ์ใหม่ของพม่านั้น นับเป็นเวลาเกือบสองร้อยปี เป็นระยะที่พม่าแตกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อย การมีอาณาจักรอิสระต่างๆโดยปราศจากศูนย์กลางที่แท้จริง ถึงแม้จะดูว่าเป็นความปั่นป่วนทางการเมืองก็ตาม แต่สภาพทางการเมืองและสังคมก็อาจอยู่ในสภาพที่ดีกว่ายุคอาณาจักรใหญ่ด้วยซ้ำ ถึงแม้การสงครามระหว่างอาณาจักรจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สงครามก็จำกัดอยู่ในระดับเล็กๆ แต่อาณาจักรมีโอกาสที่จะพัฒนาด้านวัฒนธรรมและสังคมของตนได้ค่อนข้างเสรี ต่างกับสมัยอาณาจักรใหญ่โตอาณาจักรเดียว ที่สภาพการสงครามและการก่อสร้างอาณาจักรมีผลกระทบต่อชีวิตและพลเมืองอย่างมหาศาล และเป็นการจำกัดทุกอย่างให้เข้ามารวมขึ้นต่อศูนย์กลาง ในระยะเวลาดังกล่าว อาณาจักรตองอูได้สร้างตัวขึ้นมาทีละน้อยจนกระทั่งมีอิทธิพลกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ พวกพม่าที่อยู่ใต้อำนาจของไทยฉานที่เมืองอังวะได้อพยพลงมาผสมกับพวกตองอู จนในที่สุดตองอูก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมา ผู้ตั้งราชวงศ์คือพระเจ้ามินจินโย ซึ่งเป็นพระบิดาของพระเจ้าตะเบงเชเวตี้ ผู้ซึ่งจะมีทหารเอกนามว่าบุเรงนอง ในสามรัชกาลนี้เป็นสมัยสงคราม อาณาจักรพม่าเริ่มต้นด้วยการพยายามยึดดินแดนเจ้าแซจากพวกไทยฉานที่อังวะ และยึดเมืองหงสาวดีได้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นที่น่าสนใจว่า เมื่อราชวงศ์ตองอูทำการปราบปรามอาณาจักรต่างๆได้แล้ว แทนที่จะย้อนกลับไปตั้งเมืองหลวงที่แถบพุกาม หรืออังวะตามเดิม กลับย้ายเมืองหลวงลงมาตั้งที่เมืองหงสาวดีของมอญ และพยายามขยายอาณาเขตลงทางใต้ เข้าไปยึดเมืองทางใต้ เช่นมอตมะ มะละแม่ง ทวาย เป็นอันว่าพรมแดนพม่าภายใต้ราชวงศ์ตองอู ก็มาจรดดินแดนของอยุธยา อันจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามอยุธยาพม่าจนเสียกรุงศรีอยุธยา การขยายอำนาจของพม่าทางใต้ลงสู่ดินแดนมอญนี้ น่าจะตีความได้ว่าเป็นการอ้างสิทธิพม่าเหนือดินแดนมอญที่มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโนรธา แต่เหตุผลสำคัญในสมัยนี้น่าจะเป็นเหตุผลทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจมากกว่า กล่าวคือในดินแดนแถบหงสาวดีนั้นคุมด้านซ้ายชายทะเล ดังนั้นจึงเป็นเมืองท่าเปิดออกสู่โลกภายนอก ยิ่งในสมัยที่ฝรั่งเดินทางเข้ามาสู่เอเชียแล้วก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น ฝรั่งได้นำเอาอาวุธปืนเข้ามาด้วย เนื่องจากหงสาวดีอยู่ในเส้นทางการเดินเรือ คือจากอินเดียผ่านมาเพื่ออ้อมแหลมมาลายู แล้วไปทางอินโดจีน จีน ญี่ปุ่น ฝรั่งจึงเข้ามาดินแดนแถบนี้ในระยะต้นๆ เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ชาวเวนิสก็ได้เดินทางเข้ามา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ชาวอิตาลีก็ผ่านเข้ามาอีก และได้กล่าวถึงหงสาวดีว่าเป็นเมืองท่าที่ส่งสินค้าจำพวกงาช้าง ไม้จันทร์ กำยาน ตลอดจนทับทิมออกต่างประเทศ ซึ่งก็คงจะไปขายทางเมืองจีนมากกว่าที่อื่น การที่หงสาวดีอยู่ในเส้นทางคมนาคมการเรือนี้ทำให้ฝรั่งและอาวุธปืนของฝรั่งตกเข้ามาสู่ดินแดนแถบนี้ ปรากฏหลักฐานตามประวัติศาสตร์ว่าเมื่อพม่ายึดได้หงสาวดีแล้วก็พยายามยึดต่อไปอีกถึงเมืองมอตมะ และที่มอตมะนี่เองมีทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสอยู่ช่วยมอญป้องกันบ้านเมือง มีการใช้ทั้งปืนคาบศิลาและปืนใหญ่ขนาดย่อมๆในสงคราม ตามประวัติศาสตร์ไทยกล่าวว่าในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้น เกิดสงครามชายแดนที่เมืองเชียงกลางซึ่งนับว่าเป็นสงครามแรกระหว่างไทยกับพม่าและกล่าวกันว่าในกองทัพไทยมีทหารรับจ้างโปรตุเกสช่วยรบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนทางฝ่ายพม่าเองก็มีทหารโปรตุเกสช่วยรบอยู่ด้วยเหมือนกัน ทหารรับจ้างโปรตุเกสนี้เรียกตามพงศาวดารว่าทหารอาสา สงครามเมืองเชียงกาญเป็นสงครามแรกที่มีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ในประวัติศาสตร์ไทย และจากสาเหตุต่างๆน่าจะเข้าใจได้ว่าอาวุธปืนกับทหารต่างด้าวนี้น่าจะตกเข้ามาในดินแดนมอญก่อน แล้วจึงค่อยๆตกมาถึงอยุธยาและพม่าดังนั้นอาจจะมีเหตุผลเชื่อได้ว่าดินแดนมอญยังมีความสำคัญมากขึ้นในทางยุทธศาสตร์ เพราะนอกเหนือจะเป็นเมืองท่าแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่มีการนำอาวุธสมัยใหม่เข้ามา เป็นเหตุให้ทั้งพม่าและอยุธยาพยายามที่จะควบคุมดินแดนนี้ ไว้ภายใต้อิทธิพลของตน การใช้อาวุธปืนเป็นก้าวใหม่ในประวัติศาสตร์ของสงครามเอเชียเพราะอาวุธปืนเป็นเครื่องช่วยเสริมอำนาจให้แก่ผู้ปกครองเป็นอย่างดี ราชวงศ์ตองอูรวบรวมพม่าขึ้นใหม่อีกครั้งการรวบรวมประเทศและการผนวกมอญเข้าอยู่ภายใต้อำนาจของตนทำให้พม่าได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากมอญมากมาย ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่พม่ารับอิทธิพลมอญขนาดใหญ่ ครั้งแรกนั้นอยู่ในสมัยต้นของพุกาม พม่าได้เปลี่ยนมารับวัฒนธรรมการแต่งกายภาษาวรรณคดีและศิลปกรรมจากมอญ พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ทรงมีพิธีราชาภิเษกครั้งหนึ่งเป็นแบบมอญที่เมืองหงสาวดี และทรงมีพิธีราชาภิเษกแบบพม่าอีกหนหนึ่งที่เมืองพุกาม การก่อสร้างเจดีย์ชเวดากองก็กลายเป็นแบบฉบับแทนการก่อสร้างแบบของเจดีย์ชเวสิกองหรือเจดีย์อานันต์ในสมัยของพุกาม ถึงแม้มอญจะเป็นผู้แพ้สงครามแต่ก็เป็นผู้ชนะทางวัฒนธรรมเหนือพม่า ในบรรดาอาณาจักรโบราณไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการปกครองแบบเทวราช หรือแบบพุทธราชหรือธรรมราชาก็ตาม ความมีอำนาจของอาณาจักรมักจะเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับบุคคลเสียเป็นส่วนใหญ่ ระบบการปกครองที่ว่านี้มีฐานอำนาจมาจากพระญาติพระวงศ์และขุนนาง หาได้มีฐานที่มั่นจากประชากรส่วนใหญ่ไม่ ประชากรที่จัดอยู่ในระบบของการเกณฑ์แรงงาน การเมืองเป็นเรื่องกิจการของเมืองและชนชั้นสูง ดังนั้นการเมืองในรูปนี้จึงเป็นการเมืองที่มีขอบเขตจำกัด ถ้าหากได้กษัตริย์ที่เข้มแข็งกษัตริย์สามารถดึงความจงรักภักดีได้จากราชวงศ์และขุนนางของพระองค์ ระบบก็จะแข็งแรงแต่ถ้าหากตัวบุคคลอ่อนแอหรือความขัดแย้งภายในของกลุ่มผู้ปกครองมีอยู่สูงระบบก็อาจจะพังทลาย การเปลี่ยนตัวกษัตริย์หรือเปลี่ยนราชวงศ์ก็เป็นเรื่องที่เป็นได้ไม่ยากเย็นนัก ดังนั้นในสมัยของราชวงศ์ตองอู ระบบการปกครองจะดูเข้มแข็งจนกระทั่งสมัยของบุเรงนอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการรักษาและแผ่ขยายอำนาจของอาณาจักร จนกระทั่งได้รับสมญานามว่า ผู้ชนะสิบทิศ แต่ภายหลังของบุเรงนองแล้ว ราชวงศ์ตองอูก็ประสบกับความแปรปรวน การศึกสงครามที่เคยพิชิตบรรดาอาณาจักรใหญ่น้อยทั้งหลาย ก็กลายเป็นเรื่องที่ฝ่ายราชวงศ์ตองอูเสียเปรียบ เมื่อถึงสมัยของพระเจ้านันทบุเรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประสบความปราชัยในสงครามยุทธหัตถีระหว่างพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชแล้ว บรรดาเมืองมอญแถบมัตตมะจนถึงทวายก็ตกอยู่ในอำนาจของอยุธยา เมืองหลวงที่หงสาวดีก็ถูกกองทัพยะไข่กับตองอูตีเสียแตก ช่วงหลังของราชวงศ์ตองอูนั้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง พม่าได้ถอยตั้งเมืองหลวงอยู่ทางแถบเหนือเป็นส่วนใหญ่ แม้จะพยายามปกครองดินแดนของพม่าไว้ทั้งหมด แต่ดูเหมือนว่าเมืองต่างๆก็พยายามแข็งข้ออยู่ตลอดเวลา บริเวณทางใต้ที่เมืองหงสาวดีเองก็ดูจะไร้ประโยชน์ สงครามทำให้ขาดผู้คนพลเมือง เมื่อพวกฮอลันดาพยายามเข้ามาทำการค้าในพม่าตอนล่าง ได้กล่าวไว้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ว่าเมืองหงสาวดีเกิดข้าวยากหมากแพง สภาพไม่เหมาะกับการติดต่อค้าขายแต่อย่างใด นอกจากนั้นบริเวณหงสาวดีที่เคยเป็นเมืองท่าอยู่ก่อนก็เริ่มตื้นเขิน เมืองท่าใหม่เกิดขึ้นทางใต้ลงไปอีกที่แถบเมืองสี่เหลี่ยม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า พม่าตัดสินใจตั้งเมืองหลวงอยู่ทางภาคเหนือเป็นการแน่นอน โดยอยู่ที่เมืองอังวะ และเมืองหลวงศูนย์กลางของพม่าในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะตัดขาดจากการติดต่อทางการค้ากับโลกภายนอก นี่เป็นสมัยที่ใกล้เคียงกับสมัยของพระเจ้าปราสาททองในอยุธยา ราชวงศ์ตองอูที่ครองเมืองอังวะก็มาสิ้นสุดลงเมื่อเกิดการลุกฮือของขบฏมอญ นี่เป็นการขบฏครั้งใหญ่ของพวกมอญหงสาวดี ที่พยายามจะปลดแอกพม่า พวกมอญที่เมืองสี่เหลี่ยมและมอตมะได้รวมกำลังกันขึ้นก่อน แข่งข้อและกำจัดพม่าเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ และทำสงครามขึ้นจนถึงเมืองตองอู เมืองแปรตีขึ้นไปถึงอู่ข้าวอู่น้ำที่เจ้าแซ และยึดเมืองอังวะได้ในที่สุดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ซึ่งตรงกับตอนปลายของอยุธยา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ